มหาประณิธานสิบสองประการของพระไภษัชยคุรุไวฑูรยประภาตถาคต ประการที่หนึ่ง ข้าพเจ้าขอตั้งประณิธานว่า ในอนาคตการ เมื่อข้าพเจ้าได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ขอให้กายของข้าพเจ้าเปล่งแสงรุ่งเรืองสาดส่องทั่วอนันตโลกธาตุ อันหาประมาณมิได้ ถึงพร้อมด้วยมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการ และอนุพยัญชนะแปดสิบประการ และขอให้สรรพสัตว์มีกายเช่นเดียวกับข้าพเจ้า ประการที่สอง ข้าพเจ้าขอตั้งประณิธานว่า ในอนาคตการ เมื่อข้าพเจ้า ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ขอให้กายของข้าพเจ้า ผ่องใสดุจแก้วไพฑูรย์ มีรัศมีรุ่งโรจน์ยิ่งกว่าแสงอาทิตย์แสงจันทร์ ส่องสว่างให้แก่สัตว์ที่ตกอยู่ในทุคติและอบายภูมิให้หลุดพ้น จากทุคติและอบายภูมิได้ด้วยความพยายามของตน ประการที่สาม ข้าพเจ้าขอตั้งประณิธานว่า ในอนาคตการ เมื่อข้าพเจ้า ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ขอให้ข้าพเจ้า ได้ใช้ปัญญาอันหาที่สุดมิได้ มีอุปายโกศลยังสรรพสัตว์ได้รับโภคสมบัตินานาประการ อย่าได้มีความขัดข้องด้วยสมบัติปัจจัยใดๆเลย ประการที่สี่ ข้าพเจ้า ขอตั้งประณิธานว่า ในอนาคตการ เมื่อข้าพเจ้า ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว หากมีสัตว์เหล่าใดเป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็ขอให้ข้าพเจ้ายังสัตว์เหล่านั้น ให้ตั้งมั่นในสัมมาทิฏฐิ ดำเนินเข้าสู่ทางแห่งโพธิ กับทั้งขอให้ผู้ที่ดำเนินอยู่ในทางของสาวกยาน และปัจเจกพุทธญาณ จงดำเนินมาอยู่ในทางของมหายาน ประการที่ห้า ข้าพเจ้าขอตั้งประณิธานว่า ในอนาคตการเมื่อข้าพเจ้า ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ขออย่าได้มีศีลวิบัติเลย จงบริบูรณ์ด้วยตรีสัมภารศีล แม้หากมีศีลวิบัติแล้ว เมื่อได้ยินนามของข้าพเจ้า ขอให้มีศีลบริสุทธิ์ดังเดิมไม่ต้องตกไปในอบายภูมิ ประการที่หก ข้าพเจ้าขอตั้งประณิธานว่า ในอนาคตการ เมื่อข้าพเจ้า ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว หากมีสรรพสัตว์ใด มีกายเลวทราม มีอินทรีย์ไม่ผ่องใส โง่เขลา ตาบอด หูหนวก เป็นใบ้บ้า หลังค่อม สารพัดพยาธิทุกข์ เมื่อสดับนามของข้าพเจ้า ขอให้มีกายอันเลิศสมบูรณ์ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีอินทรีย์ผ่องใสสมบูรณ์ ห่างไกลจากโรคาพยาธิ และความทุกข์ทั้งปวง ประการที่เจ็ด ข้าพเจ้าขอตั้งประณิธานว่า ในอนาคตการ เมื่อข้าพเจ้า ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว หากยังมีสรรพสัตว์อันโรคาพยาธิเบียดเบียน เป็นผู้อนาถา หาผู้เยียวยารักษามิได้ ปราศจากวงศาคณาญาติ เมื่อได้สดับนามของข้าพเจ้า ขอโรคาพยาธิทั้งมวลจงปราศจากไปสิ้น มีกายใจผาสุก พรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สฤงคาร และได้บรรลุถึงโพธิญาณเป็นที่สุด ประการที่แปด ข้าพเจ้าขอตั้งประณิธานว่า ในอนาคตการเมื่อข้าพเจ้า ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว หากอิสตรีใดไม่ปรารถนาจะเป็นสตรีเพศ เพราะถูกรึงรัดด้วยทุกข์ของความเป็นสตรี จึงปรารถนาความเป็นบุรุษ เมื่อได้สดับนามของข้าพเจ้า ขอจงมีเพศกลับกลายเป็นบุรุษที่สมบูรณ์ได้ตามความปรารถนา สามารถบรรลุถึงโพธิญาณได้ในที่สุด ประการที่เก้า ข้าพเจ้าขอตั้งประณิธานว่า ในอนาคตการเมื่อข้าพเจ้า ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ขอให้ข้าพเจ้า สามารถยังสัตว์ทั้งหลายให้หลุดพ้นจากข่ายแห่งมารและเครื่องผูกพันของเหล่ามิจฉาทิฏฐิ ให้ตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิ และได้บำเพ็ญโพธิสัตวจริยาจนบรรลุถึงโพธิญาณได้ในที่สุด ประการที่สิบ ข้าพเจ้า ขอตั้งประณิธานว่าในอนาคตการเมื่อข้าพเจ้า ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ขอให้ข้าพเจ้าสามารถปลดเปลื้องหมู่สัตว์ผู้ต้องราชอาชญา ถูกข่มเหง ถูกดูหมิ่นดูแคลน และเมื่อสัตว์เหล่านั้น ได้สดับนามของข้าพเจ้า ขอจงเป็นผู้พ้นจากความโศก ความวิบัติ และความทุกข์ทั้งปวง ด้วยอำนาจแห่งบารมี และมหิทธานุภาพของข้าพเจ้า ประการที่สิบเอ็ด ข้าพเจ้าขอตั้งประณิธานว่า ในอนาคตการเมื่อข้าพเจ้า ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ขอให้ข้าพเจ้าสามารถทำให้สัตว์ผู้มีความหิวกระหาย จนต้องประกอบอกุศลกรรมบท เมื่อได้สดับนามของข้าพเจ้า มีจิตหมั่นตรึกนึกภาวนาถึงข้าพเจ้า ขอให้เขา ได้รับเครื่องอุปโภคบริโภคอันประณีตสมบูรณ์โดยอาศัยธรรมโอชะ ดำรงอยู่ในสันติสุขอันสูงสุด ประการที่สิบสอง ข้าพเจ้าขอตั้งประณิธานว่า ในอนาคตการ เมื่อข้าพเจ้า ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว หากมีสัตว์เหล่าใด ยากจนข้นแค้น ขัดข้องด้วยเครื่องนุ่งห่ม ถูกรบกวนด้วยแมลงสัตว์กัดต่อย ถูกกระทบด้วยความหนาวความร้อน เมื่อได้สดับนามของข้าพเจ้า มันระลึกภาวนา จักได้สิ่งปรารถนา จักบริบูรณ์ด้วยโภคสมบัติ สัพพะอาภรณ์ เครื่องประดับ และเครื่องบำรุงความสุขต่างๆ มีจิตใจแช่มชื่น เพราะสมหวังตามปรารถนานั้น จบ มหาประณิธานสิบสองประการ
提亚塔嗡贝坎泽贝坎泽玛哈贝坎泽拉扎萨摩嘎德梭哈。提亚塔嗡贝坎泽贝坎泽玛哈贝坎泽拉扎萨摩嘎德梭哈。提亚塔嗡贝坎泽贝坎泽玛哈贝坎泽拉扎萨摩嘎德梭哈。